ค่ะก็เรายังอยู่ในเรื่องของสนทนาภาษาอาหรับสำหรับการท่องเที่ยวนะคะก็เป็นคำพูดต่างๆนะคะ เริ่มจากคำแรกนะคะอ่านว่า อินนะฮูอาจิลนะคะอินนะฮูอาจิลนะคะแปลว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะเราต้องการที่จะบอกสิ่งนี้กับใครนะคะ เวลาเราจะถามอะไรแล้วเขาแบบ ชักช้าหรือว่าช้าไม่ยอมตอบแล้วก็บอกเขาว่าอินนะฮูอาจิลนั่นมันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะให้รีบหน่อย นะคะข้อที่2นะคะก็แปลว่ารีบหน่อยเลยนะคะ เราอ่านว่าบิซุรอะนะคะบิซุรอะนะคะแปลว่าเร็วหน่อยนะคะรีบๆหน่อยนั่นเอง นะคะคำที่3นะคะอ่านว่าลายูจัดนะคะลายูจัดนะคะแปลว่าไม่มี นะคะคือเราจะต่อด้วยกับอะไรก็แล้วแต่นะคะแปลว่าอ่านว่าลายูจัดแปลว่าไม่มีหรือว่าไม่พบแล้วก็ต่อด้วยคำที่เราต้องการที่จะพูดนะคะ ต่อมานะคะประโยคที่4นะคะก็คือ อินนะฮูไลซะนะคะอ่านว่าอินนะฮูไลซะนะคะแปลว่ามันไม่ใช่แล้วก็ต่อด้วยกับประโยคที่เราต้องการที่ว่าจะปฏิเสธนะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะข้อที่1นะคะอ่านว่าอินนะฮูอาจิลนะคะแปลว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วน ข้อที่2นะคะอ่านว่าบิซุรอะนะคะแปลว่าเร็วหน่อยรีบหน่อยนะคะเร่งเร่งหน่อย ข้อที่3นะคะอ่านว่าลายูจัดนะคะแปลว่าไม่มีไม่พบนะคะแล้วก็ต่อด้วยประโยคที่เราต้องการที่จะพูด ข้อที่4นะคะอ่านว่าอินนะฮูไลซะนะคะมันแปลว่ามันไม่ใช่แล้วก็ต่อด้วยกับประโยคที่เราต้องการที่จะปฏิเสธค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะชุกรันจาซีลัน